นี่ก็คือเพจผู้แปลนะครับ อย่าลืมไปติดตามนะครับ คนนั่งข้างๆเป็นมนุษย์ต่างดาวละ
ชื่อบนโลกของฉันคืออุจิมุระไมช่วยเรียกว่าอุนจี้ด้วยค่ะ
เจ้ามารุโนะอุจิทำไมมันชิลจังเลย อีมารุโนะอุจิผู้ชื่นชอบมนุษย์ต่างดาว ไอ้เจ้าพวกโง่เอ้ยมนุษย์ต่างดาวนะเฟ้ยมันน่ามหัศจรรย์สุดๆไปเลย รูปร่างของเธอแบบนี้มันสุดยอดไปเลย
มารุโนะอุจิคุงทำไมถึงใจดีกับฉันล่ะ
หืมก็ฉันชอบรูปร่างของเธอนี่นะ
ชอบ แต่ว่าฉันกำลังโกหกคุณอยู่นะ
โกหกเหรอ
นี่ไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของฉันหรอกนะ ฉันเปลี่ยนร่างตัวเองให้เป็นมนุษย์ต่างดาวแบบที่นิยมกันบนโลกน่ะ เพราะฉันกลัวว่าทุกคนจะรับไม่ได้กับร่างจริง ฉันก็เลย
ฮะหรือว่าร่างจริงของเธอจะสุดยอดมากกว่านี้อีก เป็นตัวเธอในแบบที่เธอเป็นนั่นแหละดีแล้ว ไม่ว่ารูปร่างของเธอจะเป็นยังไงฉันก็ชอบ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปเธอใช้ร่างที่แท้จริงเถอะ
ค่ะ
วันต่อมา ฮะอะไรกันเนี่ย ไม่ไม่ใช่แบบนั้นสิ เอ๊ะอุจิมุระเหรอโกหกน่ารักโคตรเลย
ที่รัก
เอ๊ะที่รักเนี่ยนะเนี่ยนะ
เอ๊ะที่รัก ผิดหวังที่ฉันมีร่างเหมือนกับมนุษย์อย่างนั้นเหรอ แต่คุณก็บอกว่าไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงก็ชอบสินะที่รัก ว้ายเขินจังเลย
เออบอกว่าชอบก็จริงแต่ชอบแบบหมายถึงไลค์น่ะ
จะไม่ปล่อยให้หนีไปไหนอีกแล้วล่ะ ถ้านอกใจกันละก็ดาวโลกได้ปลื้มแน่ๆ
ว้าสงสัยจะโดนมนุษย์ต่างดาวสุดเฮี้ยนจับตัวได้ซะแล้ว
อรุณสวัสดิ์ที่รัก
เอ้ยอะอรุณสวัสดิ์อุจิมุระซังเธอเป็นมนุษย์ต่างดาวที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นของผมครับ ทั้งๆที่เธอดูเหมือนมนุษย์ต่างดาวสุดมหัศจรรย์แท้ๆแต่ร่างจริงดันเป็นมนุษย์แบบนี้ ร่างจำแลงร่างจริง แถมไปไปมาๆเธอดันมาเกาะติดผมแจซะงั้น เอ้ยผมขอพูดชัดๆให้รู้ไว้เลยนะครับอุจิมุระซังความรักโรแมนติกมันเป็นสิ่งไร้สาระ มนุษย์ต่างดาวสุดเท่และมหัศจรรย์ที่ทำให้ผมใจเต้นได้นั้นมีความหมายมากกว่าเพื่อนร่วมชั้นที่จินตนาการถึงความว่างเปล่าของชีวิตวัยรุ่นของมารุโนะอุจิถึงกับร้องไห้ ไม่ต้องมาทำเป็นเห็นอกเห็นใจเฟ้ย
เพราะเคยเจอความรู้สึกเจ็บปวดจากความรักในสมัยก่อนก็เลยทำให้เธอไม่ถูกกับผู้หญิงเลยล่ะสินะ มารุโนะอุจิน่าขยะแขยง แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ
เป็นตัวตนในแบบที่เธอเป็นนั่นแหละดีแล้ว
คำพูดนั้นของที่รักช่วยฉันเอาไว้เลยละ เพราะงั้นคราวนี้ฉันจะเป็นคนช่วยที่รักเองนะ ฉันจะทำให้เธอหลงรักฉันแบบหัวปักหัวปำให้ได้เลยคอยดูนะที่รัก
เอออุจิมุระซัง หรือว่านี่เธอจะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่อ่านใจได้
ใช่แล้ว
อ่านใจผมไปแล้วด้วย
ใช่แล้ว
มหัศจรรย์ยิ่งนัก
เพราะงั้นเธอจะไปหลงรักสาวคนอื่นนอกจากฉันไม่ได้หรอกนะจะบอกให้
ไอ้คำว่าไม่ได้นั่นอาจหมายถึงตายเลยละมั้ง
ใช่แล้ว
จากนี้ไปห้ามอ่านใจกันนะครับ
ไว้นานๆทีค่ะ
อ่า
ไว้นานๆที
ครับ